กราบสวัสดีพี่น้องปองไป ท่านผู้ชมทางบ้านครับ เอฟ ซี สุผู้สุคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านเฮาเก้าสี่อ่าหรือว่าจะเป็นช่องบ้านเฮาพาโชค อ่ามื้อนี้มาทางหลวงนาเพิ่น อ่าปล่อยไปคลิปหนึ่งเป็นเลขฝันของอาจารย์สุรเกียรติครับมื้อนี้มาทางแม่ตะเคียนสมรยาสมร อ่าให้พี่น้องเบิ่งพิจารณาเบิ่งเด้อยี่ต้นตะเคียนของยาสมร อ่าเชิญติดตามครับ กับพี่น้องอ่าเบิ่งตัวนี้ครับ อ่าเพราะว่าเดี๋ยวสิมีพิธีทาง อ่าแม่ไล่มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ อ่าพี่น้องเบิ่งตัวนี้ก่อน อ่าว่าสิออกเป็นเลขตัวใดเพราะว่าทางยาตะเคียน อ่ามักสิให้เฮาส่องเอ้า
ป้าเกษียณไทย
อิหยังหม้องกล้องนี่คือเลขหกดำๆมาขึ้นไว้เลย
ไป ไปนั่งอยู่ต้นตะเคียน
อ่ะพี่น้องเบิ่งเด้อนี่อ่ะเบิ่งกันครับ
แต่ว่ามือนี้นะครับได้มาที่
เลขตัวใดครับทาง
ขอโชคจาก
อ่า เอฟ ซี อ่าคอมเมนต์มาได้ครับ
ญาตะเคียน
แม่ก็เห็นเลข
อ่ามีตัวเลขขึ้นครับมีตัวเลขขึ้นครับ
แม่ก็เห็นเลขเจ็ด
อืมมีมีตัวเลขขึ้นครับเห็นชัดเจนเลยครับชัดเจน
นี่ครับเอาวันต้อง จุดธูปบูชายาก้อนยาก่อนครับที่นี่
ยาสมอน
ยาสมอนนะครับ มาขอโชคจากยาสมอนนะยาเด้อมานี่
อ่าอ่า อืมหกตัวนะ
สิบบ้านซาหาบ้านกะลือ ผู้ใดมาขอโชคจากยาสมอนกะเลยเบิด
ถ้าดู
พี่น้องเบิ่งเอานะครับเด้อให้ชมเอาเดี๋ยวผมจะตั้งกล้อง
โอ้เลขขึ้นชัดเจนพี่น้องเอาเบิ่งกันเอาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเห็นตัวไหนเนาะค่ะ
อ่ะโอ้มาเบิ่งมาเบิ่งนี่ชัดเจนชัดเจน
เอาเบิ่งเอานะครับเด้อ พิจารณาซอมดูเอา
ชัดเจนชัดเจนเพราะท่านกล้าบอกไปว่าตัวใดให้
ครับ
ทางพี่น้องเขาเบิ่งกันเอา ว่าตัวใดเดี๋ยวคันพี่น้องว่าชัดเจนเดี๋ยวสิเขียนใส่สมุด
แต่
โชว์ให้พี่น้องเบิ่ง
คนนั้นจะเห็น
ตัวใด
เจ็ดสาม
เดี๋ยวจุดถูกกันครับ
คนนั้นเห็นเจ็ดห้า
ตั้งกล้องกันเลย ตั้งกล้องยังเจอ
อ่า
เอาคือเห็นลายตัวแต่เป็นเพียง
<laughs>
เอาแน่ๆลูก
เป็น ความเสียส่วนบุคคลนะครับอันนี้มาขอโชคจากญา หลายท่านแหละครับมันโชคดีนะครับ จะให้ทั้ง แอดมินได้มา ส่องตัวเลขนะครับนะ
เป็นตัวเลขที่ชัดเจนครับ ชัดเจนมาก
เออ
พี่น้องเห็นเป็นตัวใดเนาะ อ้าวป่านนี้เลขหกอยู่
หืม
ช่องบรรเทาเกาซีหายไป เอามาบานนี้เป็นเลขตัวใดบานนี้โอ้แม่น
ผมคือ เสียมใช่ที่เห็นเป็นหาที่ไหนเอาเบิ่งกันนะครับเด้อ
อืม
รับชม รับชมแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
กลางล่างนั่น คล้ายๆศูนย์ตัวหนึ่ง คล้ายๆศูนย์นะครับ เอาเดี๋ยวขยายขึ้นจังน้อยก็ได้พี่น้อง มันขยายขึ้นหลายพันเป็นมุมที่ ดูยาก ต้องมีมุม
อันนี้กับพี่เตอร์
ครับแต่เก่าก็คือมุมนี้พี่น้องเด้อมุมนี้ที่ที่ตั้งกล้อง ที่ทางช่องเขาตั้ง เป็นมุมที่ยาเพิ่นเคยให้
เห็นชัดบ่ครับ ทักมาได้นะครับ
เขามาเบิ้งเด้อค่ะแม่เขามาเบิ้งเลย เขามาเลยค่ะ บ่เป็นหยังมาตื่นแล้วแต่บ่มาไหวโลดจ้าตอนนี้ล่ะกำลังดี
นี่เดี๋ยวผมจะดู อ่ะจุดธูปขอยาเด้อบัดนี้ลูก
มาเลยจ้ะมาหลายเลย มาเห็นมันเห็นอยู่ในมันต้องกันกล่องมาเลยจ้ะ บ่ต้องย่านกล้องเด้อ
กล้องบ่จับดอกครับ
มาเบิ่งเลยจ้ะแม่ มาแต่ทางไหนโชคหมานบ่น้องวัดที่แล้วแม่
ครับเข้ามารับชมกันนะครับช่วงนี้ก็เสียมชัยเดี๋ยวจุดธูปจุดเทียนบูชายากรนะครับ วันนี้ก็ได้ อีกมื้อนึงเดินทางมาขอโชคจากยาสมอนนะครับ
ยาสมอง
ครับ เดี๋ยวจุดธูปเทียนกันครับ ยาเด้อ โอ้ลม
เปลี่ยนมุมเบิ่ง อ่ะลองเปลี่ยนมุมพี่น้อง นะ อืมเห็นเห็นตัวใดเป็นเห็น
เลขสาม
เลขสาม เห็นตัวอะไรอีก
แล้วก็เห็นเจ็ด
เจ็ด
อ๋อ
ใส่เจ็ดตัวใดใส่
ตามันคือตาดีครับ
นี่มันอยู่ข้างข้างสาม
อ่า
ยาได้ร่มจริงๆเนาะเมียเนาะ
อืม อ่าพี่น้องเบิ่งเห็นตัวใดเบิ่งเอาเด้อ
ตรงนี้สามแล้วตรงนี้สาม
นะ
ฝันก่อน
มันเป็นจั่ง
ฝันว่า ที่น้ำท่วมมันนี่
อืม
มีต้นตะเคียนลอยไปพาผมไปซอยผมเหรอ
ถ้าเฮาเอาเอาเฮาก็ทาแป้งยาอยู่นี่เป็นหยัง
ผมฝันก่อนนี่
เพิ่นบอกมักทาแป้ง
หึ
เพิ่นบ่มักทาแป้ง
เอาล่ะนี่ก็เก่ายังมีอยู่
ว่า
ทาให้เพิ่นจักหน่อยนี่เป็นหยัง
สิบบานกะซาหาบานกะเลยเลยยาเด้อมื้อนี้ก็มาขอโชค
เอาชัดๆยาชัดๆเอาชัดๆให้แน่
ขอบารมีจากญานี่ล่ะ สิเฮ็ดบุญพร้อม
ให้ชัดเจนที่สุด
ทั้งสิไปทำบุญบวชเฮ็ดบุญบวช แล้วก็ เอฟ ซี เพิ่นเข้ามาเบิ่ง
ไปทางไหน
อืม
เลขธูปได้มาจุดไว้ หนึ่ง
ก็เห็นอยู่
เนาะ
หนึ่งสามเก้า
อืม
มีตัวใด
จุดธูป ทายาก่อนนะครับก่อนจะ ขอโชคให้ยา
ไม่มี
เพื่อจะเห็น
ตรงนั้นก็มีเหล็กเยอะ
ครับยาสมอนนะครับที่วัดดงน้ำเพิ่นแห่งนี้
มันอยู่สองตัว นั่นก็สิกระดานติ
อ้าวแบบนี้ เห็นชัดๆเลยนะครับ
แต่ก่อนนั่นหาสามยาบ่ออกเด้อเอาเที่ยวนี้ <laughs> เอาเที่ยวนี้มีศูนย์ขึ้นแล้วเด้อทางซ้ายมือนี่
แต่ว่าเกษมนี่มองเห็นเป็น
เป็นศูนย์แล้วเป็นศูนย์แล้ว
เอาพี่น้องเห็นนะครับ
เป็นศูนย์แล้ว
ผมตัวมึงไกลๆจังหน่อยสายตาผม
อืม
มันก็หาที่เก่าหั่นล่ะ
ศูนย์หยังศูนย์ห้าติโอ้ยศูนย์ห้าแม่นแล้ว
แต่ว่าอันข้องเห็นตรงนี้มันคือเป็นเลขอหย่างพ่อว่านี่
ครับพี่น้องมองเห็นเป็นตัว
อันตรงตรงนี้จะเป็น
เออ
ใดนะครับ
สองอันนี้เลขเจ็ด
นั่นล่ะ
อ่า
อยู่ตรงนี้เนาะพ่อเนาะนี่
เป็นเท่นเห็นเป็นเจ็ดนี่
แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ
นี่ตรงนี้เจ็ดอีหลีเด้อพ่อ
เบิ่งตัวใหญ่ดูเฮ็ดตัวใหญ่ๆนั่นแหม่เบิ่งเฮาเบิ่งตัวใหญ่ภาพรวมตัวใหญ่บ่
ครับ
อืม
ขยายกว้างบ่เห็น
ก็ต้องเอาลงเนาะ
เออ เอาลงเอาลง
วันนี้เฮงลืมพ่อบ่แบ่ง อ่ะ ได้มาขอโชคจาก ญาสมรนะครับ ที่วัดดงนาเพลิน วัดดงนาเพลินนี่ขึ้นตำบลดงนาเพลินนะครับอำเภอ เป็นบ่
พี่บุญรักษ์ค่ะ
พิบูลรักษ์เนาะ จังหวัดอุดรธานีนะครับ สำหรับแนวทางตัวเลข งวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดแล้วนะครับ พี่น้องคงจะได้ชมกัน แต่ว่ารอบนี้เป็นรอบที่สองที่เกษมชัยได้มาขอโชคจากปู่จากย่า หลายท่านก็โชคดีนะครับ แต่ว่าผู้ลางคนก็บอกว่า อันนี้บ่โชคดีบ่เนินดอกเพิ่นมาคืน มาคืนเนี่ยกับเคืองคาเนี่ยโอ้ถอดเคืองคาเนาะ แต่ว่างวดนี้ก็เอาใหม่ครับรอบประมาณบ่าย หรือจักโมงเลยครับก็รอติดตาม เลขตัวใดเนาะเบิ่งบ่ออกว่าซั่น เอาเบิ่งเอานะครับเด้อ
เบิ่งเอาจ้ะ
อ่าดูเอานะครับ พี่น้องชมเอานี่มาขอโชคจากญาตะเคียนญาสมรนะครับ ญาสมร ที่วัดดงนาเพลิน มาตามแนวทางตัวเลขมาขอโชคจากญา ให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ แล้วก็หลายท่านนะครับได้มาขอโชคจากญาก็โชคดีไป หลายคนนะครับ เป็นแนวทางตัวเลขเพิ่นก็มองเอาจังซี่แหละครับ เห็นชัดไหมครับ มุมนี่หรือจะอีกมุมหนึง เห็นสามเอา คือว่า <laughs> อ่ะ สามสวัสดีครับ
เห็นสองตัวนี้ไง
ตัวใหญ่ๆบ่ลูก
นั่นเห็นกล่องคนไหนตัวใหญ่
น้องเบนเทนเห็นตัวไหน
เห็นปะ ครับ
น้องเบนเทนเห็นตัวไหน
พิจารณาเอานะครับ โอ้ โอ้เห็นเป็นสามเก้าขอให้โชคดีนะครับเด้อ เขียนไว้ครับเขียนไว้แล้วถ้ากับลองไปเสี่ยงโชคดูลอตเตอรี่นะครับ
ท่านมองตาเปล่าก็เห็นสาม
อะไรเห็นไหมก็ลูก สามงาน
สามหยังสามหยัง
สามอะไรลูกแต่กระเมนอีนี้ล่ะ
สามเจ็ด
สามเจ็ดเอาเห็นบ่
เอางวดนั้นงวดนั้นเห็นบอกเขาถูกสามตัวก็ถูกโต๊ดตัวจ้ะ
อ่า อันนี้เสียงเล็กน้อยนะครับ
วันที่ว่าอีหยังก็สามศูนย์เจ็ดบอกให้อีหยังก็
เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับคุณกัสโอนบอกว่าเป็นสามเก้า
ศูนย์สามเจ็ด มันเห็นสามเจ็ดศูนย์เขาได้อันโต๊ด
ครับลองอธิษฐานไหมนะครับ เป็นหญ้าสมอนนะครับอธิษฐาน
พี่น้องเบิ่งไตหน้าจอเด้อเบิ่งเบิ่งเบิ่งไตวงตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ กับเลขยาขึ้นมาตัวนี้
อธิษฐานขอจากย่า
อ้าวดูดูดูขึ้นตัวนี้
ก่อนจะมีพิธีขอโชคไงตัวมณีเดี๋ยวมาขอจากย่าก่อนนะครับย่าสมอนตรงนี้
เบิ่งนั่นเลขตัวใดมันก็ไปงานขึ้น นี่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 
วันนี้ก็อย่าพลาดนะครับอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับเป็นงวดที่เจ็ดแล้ว
จำ
หืม
เป็นสาม
สามอะไรนะ สามหก <laughs> อ่ะ เป็น อ่า คือแต่ละคนนะครับที่เขามาชม แนวทางตัวเลข อาจจะมองเห็นเป็นแตกต่างกันนะครับ ทำพิธีกี่โมงใช่ไหมครับ ก็รอนะครับก็รอติดตามไปเรื่อยๆเพราะเดี๋ยวผมจะไล่สดให้ชมเลยนะครับเด้อว่าเกิน ชั่วโมงเหรอ
สิเที่ยงแล้วเดี๋ยวก็มาแล้วบ่ายโมงประมาณบ่ายเพิ่นเข้ามาบ่าย
อ๋อติดทำพิธีกับ เขามาประมาณช่วงบ่ายนะครับ
อืม
พี่น้องรอติดตามนะครับ ถ้าเขามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมนะครับ กับแนวทางตัวเลข งวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดที่แปดแล้วที่เจ็ดนะครับ กับวัด ดงนาเพิ่น หรือว่าวัด
หนองบวมเล่า
หนองบวมเรานะครับ ที่อำเภอพิบูลรักษ์ วัดไหมครับ พยานกล้องนะผมต้อง ต้องกัน
มาเบิ่งใกล้ๆนี่เพอกล้องมันหันไปพุ่นมามาเบิ่งเลขนี่มา
มาใกล้ๆ
บ่มาเบิ่งเลขนี่ห้วยบ่แม่นโอ้ดิมาเบิ่ง
ผมก็ฉีดยาแล้วครับครบแล้ว
มาเบิ่งนี่ บ่กัดดอกมาเข้ามา
ครบแล้ว รับรองว่าหมดนั่น สี่เข็มเหรอ
บ่ต้องเบิ่งอยู่นี่เด้เบิ่งอยู่นี่เด้
กันมั่วความเด้ กันมั่ว
เราต้องเบิ่งอยู่นี่เด้นี่มาเบิ่งนี่ นี่ขึ้นเต็มๆนี่หกตัวมาเบิ่งนี่ ขึ้นหกตัวนี่
ป้าขอเพื่อเห็นหกตัวปานนั้น
เออนี่หกตัวนี่
ครับ
นี่เห็น สองเจ็ดห้าศูนย์อีหยังนี่ เจ็ดอีหยังนี่เอ้าว่าแม่นรอเหรียญเบิ่งดูได้ดูได้ เลขงาให้มาแล้วนี่ แม่นบ่ เจ็ดห้าศูนย์บ่นี่
ตามมุมนี่เห็นเป็นสามเก้าแต่มีหลายท่านนะครับ
เจ็ดห้าศูนย์นี่
บ่ทันได้เห็นเลยจ้ะ
แต่ว่าก็
นี่แม่เลขเจ็ดไหมเจ็ดนี่ไหมห้านี่ไหมศูนย์นี่ไหม นี่ไหม ตัวหน้านี่มันหยังนี่หน้าเจ็ดนี่ นี่ไหมเจ็ดห้าศูนย์บ่เจ็ดห้าศูนย์อืมนี่ตัวนี้ก็เห็นนี่กันนี่ห้าศูนย์นี่ตัวนี้มันเป็นคนละมุม
<laughs>
ครับโปรด
แต่มุมนี้มันชัดเจนนะนี่เรียกห้าศูนย์
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมในช่วงนี้นะครับเด้อฝากแชร์ไปนะครับ
แต่ว่ามันดึงลงไตยาขึ้นขึ้นให้เห็นเลยนี่
เป็นแนวทางตัวเลข
มันจั่งคือเก่าค่ะตัวนี้
วันนี้มาขอโชคจาก
แม่นบ่
จ้า
ยาก
เออนี่เนาะแต่ตัวนี้เห็น
มันจั่งคือเก่า
ตะเคียนนะครับยาสมอนที่วัดดงน้ำเพิ่นแห่งนี้
เป็นหา เก้าศูนย์บ่นี่บ่
แม่นๆเห็นแล้วบัดนี้ห้าศูนย์
กับแนวทางตัวเลขนะครับวันที่หนึ่ง
เออห้าศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ไหม
แต่ว่าเก็บบ่ทันเห็น
นี่ดิเจ็ดนี่ดิหัวเจ็ด เออนี่เจ็ดนี่หัวเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์นี่
มุมนี่บ่เอาเดี๋ยว
เดี๋ยว
พ่อเห็น
ผมจะลอง
ให้เลยนี่
ตรงไหนเนี่ยนะ
บ่เห็นเห็นเห็นแต่หาศูนย์แต่ว่าเจ็ด
ลูกก็เบิ่งอยู่นี่
เอ้ยนี่ย่าเพิ่นให้เลยนี่
ยังบ่ทันเห็นอยู่
เอา
อืมเลขย่าตะเคียน
มุมนี่ก็อีกตัวหนึ่งเบิ่งเอานะครับเด้อ ให้ดูเอากับแนวทางตัวเลขเพราะว่าแอดมินมาเป็นแค่สื่อกลางให้นะครับ
อืม
ให้พี่น้องไปซื้อลอตเตอรี่นะครับ ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้อุดหนุนรัฐบาลอาจจะโชคดีสิบสองล้านหรือว่าสามสิบล้านก็บ่แน่เด้ครับ
นี่ก็สิมาน้องไผมาน้องมันเด้อค่ะเด้อ
ครับ แต่ว่าเห็นชัดอยู่ดอกครับบ่อยากเอ่ยปากเนาะให้พี่น้องเบิ่งเอาดีกว่า
เจ็ดห้าศูนย์
อ่าทางทางของเงหน่อย <laughs> แต่ว่าแต่ว่ากระเสียมใช่ให้พี่น้องดูเอา
นี่ชัดเจนเด้อพี่น้องเด้
ครับ
อย่า ย่าสมรย่าตะเคียนกับเจ็ดห้าศูนย์
ยาตะเคียน ยาสมอนนะครับ เป็นให้โชคตลอดครับยา
อ่า เจ็ดห้าศูนย์ครับ หรือจะเป็นเก้าศูนย์ก็แล้วแต่พี่น้องด้วยนี่
โปรดพิจารณาเอานะครับในการรับชมในการดู
อืม
แล้วก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับจำไว้เป็นแนวทางตัวเลขนะครับเด้อเป็นแนวทาง
จะขอบหน้าต่างลงมาเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้ใดมักมากอะ
ไปขอบหน้าต่าง
ไปหยิบไปลอตเตอรี่นะครับ
นี่พี่น้องเด้อพี่น้องให้เบิ่งตัวนี้เด้อพี่น้องเบิ่งนี่เด้อนี่เด้อ
บ่มักก็กดผ่านไปนะครับ
นี่เด้อย่าเพิ่นให้นี่เด้อ
เอา ได้แล้วครับ
นี่นี่นี่
ตรงนี้บ่
นี่ตรงนี้เด้อเบิ่งในกล่องกล่องเด้อ
เอา ของกระซิบของนี้บ่
คือย่าให้หวยออกมาแล้วคือ ตรงนี้
อ๋อ เอาเดี๋ยวตรงนี้มันบ่
เต็ม ชัดเจนชัดเจนครับ
เมื่อกี้นี่มุมหนึ่งครับอีกอีกมุมหนึ่งของไอ้นี่หนุ่ยบอก
อ่าชัดเจนชัดเจน
แม่นเห็นหา
เออนี่เจ็ดห้าศูนย์
มุมนี้โอ้มุมนี้ผมยังชัดอีก
แล้วก็ศูนย์
เออเจ็ดห้าศูนย์นี่ชัดเจน
อืม
อืม ชัดเจนชัดเจน
เห็นไหม โอ้ให้อาเบิ่ง
เนี่ย ย่าให้มาเป็นให้
ครับหลายมุม
มาทางหน้าทางหน้าบ่เห็น
อืม หลายมุม นี่ชัดเจนห้าศูนย์
เบิ่งเบิ่งอยู่กล่องตัวนี้เบิ่งอันนี้มันคือสามนี่
อ่าจะ เบิ่งเอาเลยครับอยู่กับสายตาเฮา
อืมแล้วแต่แล้วแต่เฮา
แม่นจ้ะอ่า
แม่นบ่จ้ะ
ครับ
อืมคือสามน่ะ
พอเอสท่านนี้ว่าสามแล้ว
คนละมุมเอาเบิ่งกันเอา
เบิ่งเอาได้ครับเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือว่าขี่จักรยานอ้อมโพนมึงก็ได้
อืม ใส่จักรยานเริ่มยังบ่เร็ว
โปรดขี่จักรยานอ้อมโพนมึงก่อนนะครับอันนี้เป็นแนวทางตัวเลข มาขอมาขอโชคครับยาสมอน
ตัวนี้เป็นคือหนึ่ง
อ่าฮะ
หนึ่งสาม
เอาเลยครับเขียนไปพร้อมไหมครับเขียน
เอา
อืม
ไปพร้อมมันจะบ่เริ่ม
เบิ่งหลายกล่องสิเป็นหลายกล่องบ่คุณ
ดูเอาสายตาเขาเจ้เขาดูสายตาเขา
อืมมันก็อยู่กับดวงเฮานะ
แต่ละคนไม่เวียนดูคือกันนี่
เป็นฮอดหน้าคนกันพี่น้อง
อย่าขึ้นไปเก็บเห็ดแล้วครับ
เป็นฮอดหน้าย่าเห็นบ่
ไปเก็บเพชรนี่
มาให้บ่ล่ะ
ผู้ลงคนจะว่าหล่นตาเนาะไปป่าเดียวกันนี่
แม่นบ่
ก็พอ
นี่ดังนี่ปากนี่ตา
โอ้โห
ทางนี้คือกันนี่นี่ตานี่ตานี่ดังนี่ปาก แม่นบ่
สัตว์
แต่ว่าผมเห็นปะ
อันนี้สัตว์ที่หนึ่งสาม
เออ
มันก็ห้องยัง
คืออีหลีดิอ่ะก็เดี๋ยวเบิ่งนี่
บ่เว้าอยู่บ่
สัตว์กับอีหลีจ้ะ
เออ
อันนี้ไซส์นี่หนึ่งสามเป็น
ดูเลยฮะ ก็เอาปวดไม่เห็นชัดอยู่แล้ว
ขีดมาหนึ่งอันนี้ก็มาหนึ่ง
ครับ
อันนี้ก็คือหนึ่งก็คือสามหนึ่งสาม
เป็นมุมเดียวกันนั่นแหละ ครับมุมเดียวกันคิดว่าที่ตัวนี้ชัดกว่า
แม่นมุมเดียวกันก็อันนี้ตัวนี้สัตว์คัก
ตัว Oppo นี่ชัด เอาตัวตัวนี้ครับจีบไงนะ
นี่สี่ขึ้นมาอีกแล้ว
กัญญาเด้อให้พี่น้องเพิ่น มาขอโชคให้ย่าเปิดให้เห็นนะครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้ มีโชคนำกันกสิมาร่วมสร้าง ทางวัดทางบ้านซอยกันล่ะ ทางนี้เดินทางมาจากบ้านได้ครับนี่ อุดรธานีเฮานี่บ่ อุดรนี่เนาะ
ได้ที่ข้างนี้ละ
<laughs> อ่าครับเห็นไปแล้วก็แคปหน้าจอไว้นะครับ ตามมองกล้องบ่ ตามมองกล้อง
ก็สิบสาม
เออเขียนไปเลย
หาศูนย์ไปอยู่วันที่สาม
เอากันนั่นแหละ
มันมั่วที่ว่าอันนี้
แล้วแต่ดวงไปดวงมันซื้อเลขก็บ่ถือนำกันดอก
อืม
อืม เบิ่งนำกันหม้องเดียวกัน
ตรงตรงนี้
อันอันตัวนี้เรือนมากจังสิแม่กัน
น่ะมัน
ตรงนี้ป่ะ
อ๋อกล่องตัวนี้เรือนมาก
เดี๋ยวนะ
เดือนบ่ได้แล้วก็บ่หมุนไปหมดต่อ
เด้
ตรงนี้ป่ะแท็กซี่ป่ะ
แม่นจ้ะแม่น
แท็กซี่ป่ะ เอา
คือสิบสาม
เห็นเลยเห็นชัดเลยเอา
บุญตัวเท่า
<laughs> ให้ดูเอานะครับสายตาแต่ละท่านอาจจะไม่คือกันนะครับ ถ้าเห็นแล้วพี่เราก็แคปหน้าจอแล้วก็เอาปากกาเขียนไว้เมื่อนะครับเด้ออันนี้มาขอโชค
เก้าศูนย์ สี่เก้าศูนย์
ยาสมอนนะครับยาตะเคียนยาสมอนอยู่ที่วัดดงนาเพิ่น ก่อนจะมีพิธีขอโชคใหญ่ประมาณบ่ายหรือบ่ายสองนะครับรอติดตามนะครับวันนี้
กล่องตัวนี้
จะเป็นการไลฟ์สด ช่วงนี้ก็ไลฟ์สดอยู่กล่องหนึงนะครับ
เอาชัดๆดูนะเอาเอาไม่กันนะเปลี่ยนเลขเปลี่ยนบ่เปลี่ยนเอามาเบิ่งตัวใหม่อีก
ยาบ่เปลี่ยนดอกเป็นชัดเจนบ่ครับมั่นใจ อ่ามั่นใจแล้วครับเป็นมั่นใจนะครับ พี่น้องอยู่ เดี๋ยวครับเดินทางมาแต่เพิ่นบ่ เอาแต่เสียงออกสื่อพ่อนะครับบ่เอาไปหน้าออกเพิ่นมั่นใจเพิ่นเห็นเป็นเลข
หนึ่งสาม
อ่าสามครับ ครับ เห็นเป็นหนึ่งสามนะครับ เด้ออะไรกันลูก แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมรับฟังไป นี่เป็นแนวทาง
สี่ห้าคือเป็นสี่บ่จากเจ็ดเป็นเปลี่ยนเป็นสี่ได้ไหม
แนว เป็นแนวทางตัวเลขนะครับ
เอาเอาตัวนี้ละสุดเลยนะสี่ห้าศูนย์
ฮะเห็นบ่
เนี่ย
ว่าเกษมชัยสิบ่เขียนแต่ว่าให้พี่น้อง ชมออกซะก่อน
สุดแล้วพี่น้อง
ครับไอ้
สองตัวนี้
นี่พี่น้องเพิ่นว่าอยู่ด้านหลังนี่เห็นเป็นสามกันนะครับแต่เป็นสามหนึ่งหนึ่งสาม แล้วก็ เอฟ ซี อยู่ทางบ้านก็เห็นเป็นสามเก้าก็มีหลายท่านนะครับ ทำไปที่รอก่อนนะครับเด้อ รอเบิ่งไลฟ์สดของเกษมชัยประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสอง สามเจ็ดห้าอ๋อเอาให้สมหวังนะครับเด้อ ขอให้สมหวังนะครับ
อ่ะจะได้กับพี่น้องเบิ่งแล้ว
โชคดีให้โชคดี
สำหรับคลิปนี้อ่าขอลาพระจากกันไปพอกันคลิปหน้ากันแล้วกันเนาะ
มาขอ โชคงาน
ครับสำหรับพี่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ ครับกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับช่อง
ครับมีเกษมชัยเจเกินลอย
อ่ะ บ้านเฮาเก้าสี่บ้านเฮาพาโชค
บ้านเก้าสี่นะครับมาด้วยกันนะครับ บ้านธรรมโชคเกษมชัยนำโชคครับ
ครับอ่าพี่น้องติดตามกันนะพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับผมอาพี่น้อง